นะครับ วันนี้ก็มาดูช้างที่ว่ามีน้ำกัดขังนะครับ กัดขังไว้ก็เป็นน้ำแบบนี้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ทำการไลฟ์สดของปู่บุญนำนะครับ ก็มันจะลึกก็ลงไปก็เท่าหัวเข่าแล้วนะครับแม่ๆ ครับ น้ำก็จะอยู่ทางโน้น มาทางนี้ไม่ได้นะครับ ว่าน้ำท่วมนะครับ เนี่ยลงไปนะครับ ลงไปหาปู่ ลึกมากเลย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้นะครับ เราอยู่บนบกก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าลงไปก็จมเนาะ เท่าหัวเข่าแล้วนะครับ มันลึกมากเลยนะครับ ก็เป็นที่ทำการไลฟ์สด ถ้าว่าขนของไปยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วม ท่วมก่อนนะครับ ก็จะเป็นน้ำที่ว่ากัดขังไว้แบบนี้นะครับ กับพ่อควาญนะครับ ที่เลี้ยงปู่บุญนำนะครับ ยายนะครับ ยายติดน้ำ ปู่บุญนำก็กินนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ช้างเลือกนะครับ น้ำมันท่วมเนาะ ท่วมยากก็ทำยังไงเนาะครับแม่ๆ ครับ ก็มาไลฟ์สดก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องรออีก 2-3 วันนะครับ กว่าจะไลฟ์สดได้ ทางนี้มันจะลึกมากเลยนะครับ มันลึกท่วมหัวเข่าเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเดินไป ก็มันก็จะมีทางไปอยู่นะครับ เอาช่องอะไรครับ
ช่องปู่บุญนำครับ วันนี้น้ำท่วม น้ำกักขัง
ก็ปู่บุญนำก็เพิ่งเปิดช่องได้ใหม่ๆ นะครับ ก็ฝากแม่ๆ ไปกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ปู่บุญนำด้วยนะครับแม่ๆ ครับ ชื่อช่อง
ช่องปู่บุญนำ ทางเฟซบุ๊กก็มี ยูทูบก็มีครับ
ชื่อช่องที่ว่าช่องยูทูบ
ปู่บุญนำ
ชื่อว่าปู่บุญนำนะครับ มาเข้าไปเสิร์ชหาได้เลยนะครับ ผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับแม่ๆ ครับ ก็มาฝากช่องให้ปู่บุญนำ ปู่บุญนำนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ทำการไลฟ์สดของลุงจวบกับแม่ควาญนะครับ ก็เอามาไว้แบบนี้นะครับ ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่บุญนำด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ